หลังเที่ยงภิกษุสามเณรและผู้ถือศีลแปดสามารถขบฉันหรือทานอะไรได้บ้าง วันนี้เราจะมาฟังกัน ก่อนอื่นอาตมาขอแบ่งประเภทอาหารเป็น4ประเภทด้วยกัน เพราะจะมีความเกี่ยวเนื่องกับช่วงเวลา ที่แบ่งมาเป็น4นี้ไม่ได้ว่าแบ่งเอาเอง แบ่งตามคัมภีร์นั่นแหละ พูดถึงประเภทที่1ก่อน ประเภทที่1ชื่อว่ายาวกาลิก ยาวะวแหวน ยาวกาลิก ยาวกาลิกนี้สามารถขบฉันหรือรับประทานในช่วงกาล คำว่าช่วงกาลก็คือตั้งแต่อรุณเช้า ไปจนกระทั่งถึงเที่ยงวัน นี่เรียกว่าในกาลช่วงในกาล ก็คือตั้งแต่อรุณแสงอรุณขึ้นจนกระทั่งถึงเที่ยงวันพระอาทิตย์ตรงหัวเนี่ย นี่แหละช่วงในกาลเนี่ย ตัวยาวกาลิกซึ่งก็คือประเภทอาหารนั่นเอง ไม่ว่าจะข้าวปลาเนื้อขนมต่างๆเหล่านี้ ที่เป็นอาหารน่ะสามารถขบฉันรับประทานได้ในช่วงเวลานี้จะช่วงเวลาใดก็ตามขอเพียงแค่ไม่เกินเที่ยงวัน จะสามารถขบฉันได้ทั้งหมดแต่มีอีกนิดนึง คือจำพวกนมสัตว์นมวัวนมแพะนมโคนมควายอะไรพวกนี้หรือแม้กระทั่งนมถั่วเหลืองอะไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วไม่ใช่ปานะนะ มันจัดว่าเป็นอาหารชั้นประณีต เพราะในคัมภีร์ก็จะมีหลักฐานแสดงอย่างชัดเจนเลยว่าสิ่งเหล่านี้จัดเป็นอาหาร ฉะนั้นถ้าเข้าใจว่าเป็นปานะเนี่ยเป็นความเข้าใจผิดนะ ทีนี้ประเด็นที่1จบไปแล้วประเภทอาหารสามารถฉันได้ตั้งแต่อรุณเช้าถึงเที่ยงวัน ถ้าเลยเที่ยงแล้วจบ ไม่ได้ พระภิกษุถ้าได้รับประเคนสิ่งเหล่านี้มาเมื่อเลยเที่ยงวันแล้วจะเก็บไว้กินวันต่อไปก็ไม่ได้จะต้องสละทิ้ง ต่อมาประเภทที่2ชื่อว่ายามกาลิก อันแรกยาวะอันนี้ยามกาลิกยามกาลิกคืออะไร คือจำพวกน้ำผลไม้ แต่ถ้าจะให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัยต้องเป็นน้ำผลไม้ ที่คั้นสด และกรองกากออกจนหมด คือไม่เหลือกากจะต้องกรองกากออกให้หมดเลยให้เหลือแต่น้ำใสๆนั่นจึงจะเป็นน้ำผลไม้ที่เป็นปานะที่ถูกต้องตามธรรมวินัยและจะต้องยกเว้นผลไม้9ชนิดเขาเรียกว่ามหาผล ซึ่งอาตมาอาจจะจำได้ไม่หมดนะแต่ขอยกตัวอย่างแล้วกันก็คือจะมีพวกน้ำแตงโมน้ำมะพร้าว น้ำ ฟัก ไม่ใช่ฟักเขียวฟักทองพวกน้ำเต้าแตงไทย พวก ขนุน แล้วก็มีอย่างอื่นอีกมาของมหาผลก็จะมี9อย่างนี้แหละที่จะต้องยกเว้นไป อันนี้เป็นประเด็นของยามกาลิก ฉะนั้นยามกาลิกต้องเป็นน้ำผลไม้ที่คั้นสด ไม่ผ่านการต้มไม่ผ่านกระบวนการความร้อนทั้งหมดเลย จึงจะเป็นน้ำปานะคือน้ำผลไม้ที่ถูกต้องตามธรรมวินัย ต่อมาตัวที่3ชื่อว่าสัตตาหกาลิก สัตตาหกาลิกมีอยู่5ชนิดด้วยกันเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งและน้ำอ้อย น้ำอ้อยในที่นี้จะเป็นอ้อยที่เป็นน้ำจะอ้อยที่เป็นก้อนคืออ้อยงบหรือจะเป็นอ้อยที่เป็นเมล็ดคือน้ำตาลแล้วก็ตามจัดเป็นประเภทนี้ทั้งหมด ฉะนั้นพวกเครื่องดื่มใดๆก็ตามที่มีส่วนผสมของน้ำตาลที่ทำจากอ้อยเหล่านี้ก็จะจัดเป็นประเภทนี้คือสัตตาหกาลิก พวกจำพวกน้ำหวานหรือมีที่มีส่วนผสมของสิ่งเหล่านี้แต่ถ้า น้ำเหล่านั้นมีส่วนผสมของนมเมื่อไรก็ตามไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่มีส่วนผสมของนมสิ่งนั้นจะถูกจัดเป็นอาหารทันที อันนี้ตัวที่3นะคือสัตตาหกาลิกต้องแยกที่เราเริ่มแยกนะต่อมาตัวที่4ชื่อว่ายาวชีวิก ยาวชีวิกคือจำพวกยาจำพวกสมุนไพร ฉะนั้นพวกน้ำสมุนไพรหรือจะเป็น สิ่งอะไรก็ตามที่เป็นสมุนไพรอย่างเช่นผลไม้บางอย่างก็เป็นสมุนไพรอย่างมะขามป้อมหรือมะนาวอย่างเงี้ยเป็นต้น สิ่งเหล่านี้ก็จัดเป็นประเภทยามะขามป้อมเราอาจไม่ต้องไปบดหรือไปคั้นเป็นน้ำก็ได้สามารถกินเป็นลูกๆเลยก็ได้เพราะว่ามันจัดเป็นประเภทยาอยู่แล้วเพียงแต่ตอนขบฉันหรือรับประทานจะต้องมีเหตุแห่งการขบฉันไม่ใช่ว่าเรากินเพื่อเอาอิ่มเอาสนุกสนานเพลิดเพลินก็จะผิดวัตถุประสงค์ของพระวินัย ฉะนั้น ตัวอย่างสัตตาหกาลิกก็เช่นกันไอตัวเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยนี้ก็ต้องฉันอย่างมีเหตุยาวชีวิกที่เป็นยาก็ต้องฉันเมื่อมีเหตุคือต้องพิจารณาก่อนฉัน ส่วนตัวน้ำผลไม้เนี่ยคือท่านใส่เอาไว้ว่าฉันเพื่อแก้อาการของความกระหายได้ พวกจำพวกน้ำผลไม้แต่ต้องไม่มีกากนะ ทีนี้ มาสรุปกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่พระภิกษุสามเณรและผู้ถือศีลแปดสามารถขบฉันได้หลังจากเที่ยงแล้วมีอยู่3ประเภท ประเภทที่1คือยาวกาลิกนี้ไม่ได้อยู่แล้วยาวกาลิกฉันได้เฉพาะในกาลคือเฉพาะอาหารทั้งหมด เรียกว่ายาวกาลิก3อย่างที่หลังเที่ยงสามารถฉันได้ก็คือยามะกาลิกมอม้านะยามะกาลิกก็คือน้ำผลไม้นั่นเองที่คั้นสดและกรองกากไม่ผ่านกระบวนการความร้อน จบนะ และมีเสริมอีกนิดนึงถ้าเป็นพระภิกษุ เมื่อรับประเคนน้ำผลไม้เหล่านี้มาแล้วจะสามารถเก็บได้เพียงแค่1วันกับ1คืนก็คือเมื่อเช้าอรุณวันใหม่ขึ้นพระภิกษุจะเก็บไว้ฉันวันต่อไปไม่ได้จะต้องสละออกแต่สามเณรและผู้ถือศีลแปดไม่มีวินัยข้อนี้จะเก็บไว้กี่วันกี่คืนก็ตามไม่เกี่ยวกัน อันนี้เฉพาะพระภิกษุนะที่จะมีเรื่องของระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อไม่ให้เกิดการสั่งสมนั่นเอง ต่อมาตัวที่2คือสัตตาหกาลิก มีเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย หรือน้ำหวานที่ผสมกับน้ำตาลที่ทำจากอ้อยจะจัดเข้าในประเภทนี้ทั้งหมดมีอะไรบ้าง อย่างพวกน้ำโค้กน้ำอัดลมต่างๆพวกนั้นน่ะก็จะมีส่วนผสมของสิ่งเหล่านี้ก็จะจัดเป็นประเภทสัตตาหกาลิกนั่นเอง สิ่งนี้พระภิกษุเมื่อรับประเคนแล้วสามารถเก็บไว้ได้เพียงแค่7วันเท่านั้นเมื่อเกิน7วันจะต้องมีการสละออกถ้าเก็บไว้อยู่จะเป็นอาบัติ นี่เฉพาะพระภิกษุนะสามเณรและผู้ถือศีลแปดไม่เกี่ยวกัน ต่อมาประเภทที่4ก็คือ ยาวชีวิกหรือก็คือประเภทที่3ที่สามารถฉันหลังเที่ยงได้คือยาวชีวิกนั่นเองคือจำพวกน้ำสมุนไพร หรือยาเป็นต้นเหล่านี้ พระภิกษุสามารถเก็บไว้ได้ตลอดชีวิตจนกว่ายาจะหมดอายุนั่นแหละ ก็สามารถเก็บไว้ได้ตลอดเลยเห็นไหม ที่บางอย่างพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเก็บไว้ได้เท่านี้เท่านี้เพราะว่าไม่ให้ภิกษุเนี่ยเกิดการสั่งสมแต่ยาเนี่ยเป็นตัวสำคัญกับชีวิตพระองค์ก็เลยไม่ทรงห้ามการจำกัดการเอาไว้ก็เลยให้เก็บไว้ได้ตลอดชีวิตเลยจนกว่ายานั้นจะหมดอายุ จำพวกยาวชีวิกมีอะไรบ้างทั้งน้ำสมุนไพรก็พวกน้ำตะไคร้น้ำขิงน้ำกระเจี๊ยบน้ำมะตูมน้ำเก๊กฮวยอะไรก็ตามที่ชาวโลกเขาเข้าใจว่ามันคือน้ำสมุนไพรอันนั้นก็จะจัดเป็นประเภทนี้ทั้งหมดแต่ถ้าหากน้ำสมุนไพรเหล่านั้นมีส่วนผสมของน้ำตาลที่ทำจากอ้อยจากที่พระภิกษุจะสามารถเก็บไว้ได้ตลอดชีวิตนะ อายุของสิ่งนั้นก็จะลดมาเหลือแค่7วันเพราะว่ามันมีส่วนผสมของตัวน้ำตาลที่ทำจากอ้อยนั่นเอง แต่ถ้าหาก ยาว่าชีวิตตัวนั้นมีส่วนผสมของนมก็จะกลายเป็นอาหารทันทีก็จะฉันหลังเที่ยงไม่ได้พอเข้าใจไหมว่าถ้ามีส่วนผสมของตัวไหนที่อายุน้อยที่สุดตัวที่อายุมากจะถูกลดจำนวนลงมาตาม อย่างเช่น น้ำ ส่วนที่เป็นสัตตาหกาลิกอย่างเช่นพระภิกษุเก็บไว้ได้7วัน เมื่อมีส่วนผสมของอาหารแล้วก็จะได้เพียงแค่ไม่เลยเที่ยงก็จะเลยเที่ยงไม่ได้นั่นเองก็จะประมาณนั้น เนาะหรือแม้แต่น้ำผลไม้ตอนแรกน้ำผลไม้พระภิกษุสามารถฉันหลังเที่ยงได้และเก็บไว้ได้1วัน1คืนแต่เมื่อมีส่วนผสมของอาหารลงไป น้ำผลไม้นั้นมีส่วนผสมของอาหาร น้ำผลไม้นั้นก็จะฉันหลังเที่ยงไม่ได้ก็จะฉันได้เฉพาะแค่ช่วง เช้าถึงเที่ยงนั่นเอง เนี่ยมันก็จะนับลดระยะเวลากันตามนี้ก็จะมีอยู่4ประเภทถ้ายังฟังแล้วไม่เข้าใจฟังซ้ำๆย้อนไปย้อนมานะเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับสาระความรู้นี้และเพื่อนำเอาไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเนาะก็ขอเจริญพรเจริญธรรม